ได้ของอีหยังละหัน
เกีย
ของเขียด
สี่พาลงติ๊กต็อกนะ
อืม เออ เออได้เอาลง ยูทูบ ไหมเด้อ ใส่เขียดเบิ่งนี่น่ะ เขียดหมูบ่
เก็ดน้อยเลยค่ะ
เขียดน้อยโอ้เอามาขายสมบ่
บ่ไปให้แม่ใหญ่
โอ้เพิ่นเอามาฝากแม่ใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อืม นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ เดินทางมาจากฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นก็ อัธยาศัยดีครับก็เพิ่นก็เว้าคุย เว้าคุยดีครับพี่น้องมีการทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสครับนี่แหละครับคือ อ่านิสัยใจคอของคนฝั่งสปป.ลาวครับ ผมก็ถือว่าเพิ่นนิสัยใจคอดีครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็จะหลั่งไหลกันมาครับเพื่อกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ เพื่ออนาคตที่ดีครับ นี่ครับเพิ่นก็มากราบมาไหว้มาขอพรครับ นี่ครับ นี่ครับกาพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศครับ กาปรารถนาเอาครับปรารถนาเอาตั้งใจเอาครับตั้งใจขอเอาครับตั้งใจปรารถนากะความสำเร็จกะจะได้มาครับพี่น้องเป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อไผมั่นครับเป็นความเชื่อไผมั่นกะว่ากันบ่ได้ครับพี่น้องกะไผก็มีความเชื่อครับต่างคนต่างเชื่อครับ เชื่อว่ามีโอกาสใดกะกะเฮ็ดกะทำครับทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีความตั้งอกตั้งใจครับมีความตั้งอกตั้งใจก็จะได้ครับก็จะได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ เกิดเป็นเสือสารแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกันครับได้กินผ้าเงินผ้าทองอย่าสิลืมกระเพียนทางครับกะ ก็ขอเข้าสู่บรรยากาศครับบรรยากาศสองฝั่งไทยลาวครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็จะพาพี่พน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องทางฝั่งนั้นครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นเดินทางมาครับเพิ่นเดินทางมาร่วมงานครับมาร่วมงานบุญ บุญวัดปากแซงครับบุญวัดปากแซงบุญวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตือครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้เดินทางมาครับ นี่ครับผมก็จะพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางของพี่ของน้องเฮามาครับเพิ่นเดินทางมาจากฝั่งสปป.ลาวครับ เพิ่นก็มาทำบุญครับมาทำบุญมาซื้อข้าวซื้อของครับ มาซื้อข้าวซื้อของครับเพิ่นก็พากันเดินทางมา
ให้กับชาวบ้าน ใส่ถุงส่งเนาะ
สบายดี มามาเอาบุญนะครับเนาะมาเที่ยวบุญมาเที่ยวงาน นี่ครับ
มาบุญมานี่
นี่ครับเพิ่นก็มาเอาบุญครับเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ สบายดี ได้กระสอบอีกยังน้อ ข้าวสาร ข้าวเปลือกด้วยข้าวสารจะเอาไปใช้ครับ อืมเอาไปฝากพี่ฝากน้องหมดหรือจังใด เออ เออ โอ้ได้กระเป๋าอีกยังเนาะ เสื้อผ้า โอ้ นี่ครับก็ เป็นภาพบรรยากาศครับเป็นภาพบรรยากาศที่ผมจะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศของแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงกับท่านี่ก็เป็นท่าวัดปากแซงครับ ท่าวัดปากแซงนี่ครับเพิ่นกำลังล่อครับ ล่อจะข้ามไปฝั่งครับทางสปป.ลาวครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับก็จะมีโขดหินครับก็จะมีโขดหินอยู่กลางแม่น้ำครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ นี่ครับก็ทำสำหรับท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ครับก็มาเบิ่งได้ครับที่วัดปากแซง นี่ครับก็ เป็นการขนของครับเป็นขนของขนพวกสิ่งพวกของครับ เข้าของที่เพิ่นซื้อครับเพิ่นซื้อของหนักของเบาก็ขึ้นรถแนวนี้ครับ นี่ครับขึ้นรถแนวนี้เพิ่นก็จะไหลลงมาแนวนี้ครับ นี่ครับคือเป็นการเอาลงมาท่าเรือครับ นี่ครับคนกับบ่จำเป็นก็ต้องหิ้วลงมาครับคันถ้าผู้ใดบ่สะดวกครับ บ่สะดวกในการหิ้วครับการหิ้วก็เอาใส่ของลงมาเนี่ยครับ ก็อาจจะมีค่า ก็จะอาจจะมีค่าขนส่งครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับของที่เพิ่นเอาลงมาแล้วครับเพิ่นเอามาลงลงมาแล้วเพิ่นก็มาถ่าเอาครับ มาถ่าเอาแบบนี้ครับก็จะ น่าจะเป็นของไผของมันครับก็มาถ่ารับเอาขึ้นเรือไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับก็เป็นการขนส่งครับเป็นการขนส่งแบบ ง่ายแบบสะดวกสบายครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศ นี่ครับก็สำหรับเรือครับเรือที่เพิ่นมาจากฝั่งนั้นครับ นี่ครับเพิ่นก็ตีโค้งมาแนวนี้ครับพี่น้อง ก็ตีโค้งมาเพราะว่าช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแห้งครับ ค่อนข้างที่จะจะไหลแห้งก็ตีโค้งลงไปครับก็จังอวยหัวเรือกลับมาครับ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับ น่าจะเป็นแม่ค้าครับ น่าจะเป็นแม่ค้าเพิ่นกาด นี่ครับนี่ครับเพิ่นก็น่าจะกลับครับเพิ่นน่าจะกลับก็เป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงเพิ่นก็ขับเรือครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ เพิ่นก็ มาทั้งมีแต่ผู้หญิงครับสามคนครับ นี่เพิ่นก็จะกลับเพิ่นน่าจะเป็นแม่ค้าครับเป็นแม่ค้านำสิ่งนำของมา ขายครับมาขายเพิ่นขายเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะกลับครับ อ่า นะครับเพิ่นก็เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เพิ่นก็เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้ว <laughs> นี่ครับเบิ่งครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ ครับเพิ่นก็จะเอาเรือออกครับ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับเรือโดยสารฝั่งนั่นก็เริ่มมาครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารของฝั่งสปปลาวครับเป็นฝั่งบ้านพี่เมืองน้องเขาครับ ก็สำหรับเรืออยู่นี่เพิ่นก็จะแล่นรวมกันครับเพิ่นก็จะมีทั้งเรือไทยครับ เรือไทยแล้วก็เรือสปปลาวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนะครับเพิ่นเพิ่นออกไปแล้วครับนะครับ อ่านสตาร์ทเครื่องแล้วครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับ เพิ่นก็กลับแล้วครับเพิ่นออกไปได้ก็ไปเร็วๆเลยครับนี่ครับก็เป็นความสามารถครับเป็นความสามารถของเพิ่นครับ ผู้หญิงเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงที่ขับเรือครับ กะลูกแม่น้ำโขงครับลูกแม่น้ำโขงก็ต้อง ขับเรือเป็นครับ นี่ครับหลังจากเรือเพิ่นเทียบท่าเรียบร้อยครับเพิ่นก็เริ่มขึ้นครับ เพิ่นก็เริ่ม พี่น้องฝั่งนั้นเพิ่นก็เริ่มขึ้นมาครับ นี่ครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่นจะ ข้ามกลับไปฝั่งนั้นเพิ่นก็ลงมาคือกันครับพี่น้อง นะครับก็สำหรับฝั่งนั้นก็จะเป็นเรือที่จะไป ที่จะไปฝั่งสปปลาวครับฝั่งนี้เพิ่นมาจากสปปลาวครับ โอ้ นั่นครับ เบิ่งเพิ่นได้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หมออิหยังมาครับพี่น้อง หมอบักใหญ่เลยครับก็หิวกัน หิวหมอกันมาครับหิวสองคนครับ นี่ครับนี่ครับเพิ่นก็ได้กระเป๋ากระเป๋า สิหงายหลังบ่ เออ เออ ในหมออีหยังเนาะ โอ้หมอใส่อันของมาซื่อๆสิไปต้มข้าวโพดขายบ่ อ๋อ นี่ครับเพิ่นก็ได้หมอบักใหญ่มาเลยครับพี่ <laughs> ได้ของอีหยังละหัน
เกียร์
ของเขียด
สี่ฟ้าลงติ๊กต็อกนะ
อืม เออ เออได้เอาลง ยูทูบ ไหมเด้อ ใส่เขียดเบิ่งนี่น่ะ เขียดหมูบ่
เก็ดน้อยเลยค่ะ
เขียดน้อยโอ้เอามาขายสมบ่
บ่ไปหายแม่ใหญ่
โอ้เพิ่นเอามาฝากแม่ใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อืม นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ เดินทางมาจากฝั่งสปป.ลาวครับเพิ่นก็ อัธยาศัยดีครับก็เพิ่นก็เว้าคุย เว้าคุยดีครับพี่น้องมีการทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสครับนี่แหละครับคือ อ่านิสัยใจคอของคนฝั่งสปป.ลาวครับ ผมก็ถือว่าเพิ่นนิสัยใจคอดีครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับบันไดขึ้นครับบันไดขึ้นก็ ค่อนข้างที่จะสูงครับค่อนข้างที่จะสูง นี่ครับก็การขึ้นลง การขึ้นลงก็ ก็ยังถือว่าสะดวกสบายอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นบันได เป็นบันไดคอนกรีตเป็นบันไดปูนนะครับ บ่แม่นทางธรรมชาติตั้งแต่ก่อนครับ นี่ครับสำหรับเพิ่นข้ามมาแต่ฝั่งนั้นครับเพิ่นก็ได้สิ่งได้ของครับ ได้สิ่งได้ของติดไม้ติดมือข้ามมาคือกันครับ นั่นครับก็ นะครับสำหรับฝั่งนั้นครับจะเป็นรถ เป็นรถเข็นหรือว่าเป็นรถดึงรถดึงรถลากครับเขาของที่ไผ ที่เพิ่นบ่อยากถือลงมาครับก็ฝากรถเพิ่นลงมาครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นความสะดวกสบายครับ ได้หอนไม้เนาะฮะนี่เนาะ โอ้หน่อไม้สดๆเลย นี่ครับเพิ่นซื้อหอนไม้ครับเพิ่นได้หน่อไม้มาพร้อม อืม คือได้ของเขาใหญ่แท้เนาะ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็ได้ของเขามาพร้อม อืม นี่ครับแต่สำหรับเครื่องที่เพิ่นฟาน เครื่องที่เพิ่นขนของหรือว่าฟานของขึ้นมาครับนี่นี่เครื่องฟานครับ ที่เพิ่นบรรทุกของลงไปแล้วบรรทุกของขึ้นมาครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับกะผมกะจะพาเดินชมบรรยากาศในงานมันครับในงานบริเวณวัดเพิ่นครับ นี่ครับบริเวณวัดเพิ่นกะแต่งครับ แต่งแบบสวยงามครับพี่น้องแต่งแบบสวยงามแต่งเพื่อจะให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าญาติโยมเพิ่นมาทำบุญครับมาทำบุญกะ ได้มาเซลฟี่ครับพี่น้องได้มาเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปครับ นี่ครับส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายรูปถ่ายหยังครับ ถ่ายรูปน้ำสวนดอกไม้ครับเป็นสวนดอกไม้ครับ นี่ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาเห็นครับรองเท้าหรือว่าเกิบครับ เป็นเกิบเฮ็ดขึ้นมาจากยางตีนรถเนาะ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาจากยางตีนรถครับนี่เป็นเกิบครับ เป็นเกิบหรือว่าเป็นรองเท้าครับ นี่ครับเพิ่นหาผู้ใดสนใจครับสนใจก็มาเบิ่งเอาครับ ที่งานครับงานวัดปากแซงครับงานบุญประจำปีเพิ่นครับ นี่ครับเพิ่นก็มาขายปีละเทื่อเพิ่นว่าครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศครับมาเบิ่งบรรยากาศในการปล่อยปลาครับ นี่ครับสถานที่แห่งนี้ก็อยู่หน้าวัดครับอยู่หน้าท่าวัดครับ เพิ่นก็จะมีการทำบุญครับมีการทำบุญปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาใครอยากมาเฮ็ดบุญครับก็มาซื้อปลาปล่อยได้ครับพี่น้อง นี่ครับ
ทั้งป่าอย่าตอนข้าพเจ้า
นี่ครับ
อย่านั่มเบานั่ม
นี่ครับผมพามาเบิ่งครับเพิ่นก็จะมีปลามาให้ให้ปล่อยครับก็ใครอยากทำบุญครับใครอยากทำบุญก็มาซื้อปลาครับ นี่ครับมาซื้อปลาเพิ่นก็มีมีหลายปลาครับพี่น้อง นี่มีปลาดุกมีปลานิ่นครับ
ร้อยหนึ่งคือกันน้อยหลายราคาเดียวกันเบิด
นี่มีปลานิ่นมี ผมก็บ่งว่าปลาหยังแน่ครับนี่ครับใครอยากทำบุญครับก็มาซื้อปล่อยได้ครับ
ดีเนาะแม่
นี่ครับ นี่ครับผมก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศข้ามาเบิ่งบรรยากาศ พามาเบิ่งบรรยากาศในการมาเอาปลาเพิ่นซื้อปลามาปล่อยแล้วก็ให้อาหารปลาครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศอยู่หน้าท่าครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆครับ
โอ้เนี่ยมันบ่เห็นเนาะ
โอ้ยแน่บ่เห็นเนาะเห็นแต่ซุ่มเด็กน้อยๆนี่เนาะ เห็นแต่ซุ่มน้อยๆ นะครับเพิ่นก็ มาหว่านพวกอาหารครับพวกอาหาร อาหารปลาครับเพื่อให้ปลาครับ หลังจากปล่อยแล้วก็ นี่ครับอาหารหลายโพดครับมือมือนี้เป็นมือคนมาทำบุญครับมาทำบุญให้อาหารปลาปล่อยปลาครับ นี่ครับก็เลย กาค่อนข้างจะบ่เห็นปลาครับเห็นเพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ไกลๆพุ่นครับ ครับเพิ่นอยู่ไกลๆเพราะว่าอาหารหลายครับเพิ่นบ่มาไกลคนครับ นี่ครับคือเป็นคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศที่ นักท่องเที่ยวครับที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นมา เพิ่นมาทำบุญครับมาทำบุญมาปล่อยปลาครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศครับพาเบิ่งบรรยากาศ การให้อาหารให้อาหารปลาครับแล้วก็มาปล่อยปลาครับ นี่ครับ นี่ครับคือเพิ่นมาเพิ่นก็พากันมา หลายผู้หลายคนครับมาเป็นหมู่เป็นพวกครับมากับพ่อกับแม่มากับเพื่อนครับพี่น้องนี่คือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศโดยรวมครับ นี่ครับเพิ่นก็ให้อาหารปลาหว่านให้ อาหารปลาไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ นี่ครับก็คือ ดังที่ผมกล่าวมาครับปลาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลครับแต่ซ่อมไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่า อาหารหลายครับ อาหารหลายจะเหลือเกินมือนี่ครับนี่ครับ นี่ครับก็ สำหรับ คนครับคนเพิ่นก็หลั่งไหลลงมาครับ หลั่งไหลลงมาแบบหลายเลยครับพี่น้องนี่ครับก็มาเรื่อยๆบ่ขาดสายครับ บ่ขาดสายครับ นี่ครับคือเพิ่นลงมาครับลงมาเพิ่นก็จะได้ปลาครับ ได้ปลาลงมาปล่อยครับได้อาหารมาพร้อมครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะหิ้ว ถังปลากับถังอาหารมาพร้อมครับได้น้ำมากวดพร้อมครับ
ใหญ่นะบอก
<laughs> นี่ครับ โอ้ยคนได้ปลามาพร้อมมาปล่อยเนาะมาเฮ็ดบุญเนาะครับเนาะอ้าวเฮ็ดบุญปล่อยอันชีวิตเอ่อไทยไทยชีวิตซอยชีวิตปลา นี่ครับก็บางคนครับบางคนบางท่านเพิ่นก็จะข้ามไปครับเพิ่นจะข้ามไปปล่อยพูนครับไปปล่อยไกลๆไปเพื่อได้บรรยากาศครับ นี่ครับก็จะเป็นโขดหินเป็นพระลานหินย่างข้ามไปพุ่นครับ นี่ครับก็แล้วแต่ผู้ใดจะสะดวกครับ คันถ้าผู้บ่สะดวกก็ปล่อยน้ำใกล้ๆนี่ก็ได้ครับ นี่ครับ ก็ต่างคนต่างมาครับบางคนเพิ่นก็มาทำพิธี เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อไผมันครับนี่ครับเพิ่นก็น่าจะได้กระทงมาแบบนี้เพิ่นก็น่าจะมาทำพิธี อย่างใดอย่างหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับก็สำหรับผู้ใดที่บ่ย่านน้ำครับบ่ย่านน้ำก็ย่างลุยไปเลยครับ นี่ครับย่างลุยไปเลยนี่ครับ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศอยู่ท่าวัดครับอยู่ท่าวัดครับครับมองขึ้นไปข้างบนครับ ข้างบนก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าญาติโยมเพิ่นมาทำบุญครับเพิ่นมาทำบุญเพิ่นก็เตรียมอยู่เทิงศาลาครับ
เรื่องไปย่างตรงกับว่าในวิหารพอ
นี่ครับก็สำหรับหม่องนี้หม่องนี้จุดนี้ครับ
ย่างตรงมาเสียงแนวสายแนวหัวบอกไหนเคยไปเคยมา
จุดนี้เป็นคูปองครับเป็นคูปอง
เลยจะไปทำบุญตักบาตรลอยแพตักบาตรวันเกิดตักบาตรพระเจ้าที่ไม่ได้ลงไว้พระยาทื่อไปบูชาเอาทางนอก
คูปองยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเพื่อไปแลกครับ ไปแลกธูปแลกเทียนครับ แลกธูปแลกเทียนแลกดอกไม้ครับดอกไม้
ทางวิหารมีบริการพี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
ไปบูชา ไปบูชาพระครับ
ทราบบูชาที่บ้านบูชาได้
นี่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ
ถามนำเจ้าหน้าที่คนที่รับแผนก
นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมีหม่องแลกคูปองแบบนี้ครับ
พอจะอยากย่อมไปเบิ่งซ่อมวิหารด้วยกัน
นี่ครับหลังจากเพิ่นแลกแล้วครับ
เออ ใกล้ๆจะถ่ายรูปถ่าย
หลังจากเพิ่นแลกแล้วครับเพิ่นก็จะมาแลก
เออถ่ายรูป
แลกฟังนี่ครับ
ยกตื่นเลยก็ลงไปถ่ายแม่น้ำโขง
นี่ครับ
ที่น้ำว่ารักในน้ำโมกแห้งเลย
แลกฟังนี่ครับฟังนี่จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนครับเป็นดอกไม้ธูปเทียน
อ่าตอนนี้เวลาล่วงเลยไม่เลย
นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ
เวลาโมค่อยถ่าย
นี่ครับ
เออผู้ใดทำดีก็ดีเพื่อ
ก็สำหรับมือนี้ก็ เป็นมือที่
เออเหตุบุญก็ได้บุญ
ที่สองครับเป็นมือที่สอง
นี่แหละสบายใจพาลูกพาหลานระมัดระวังเรื่องรถพ่อแม่นักเรียนมาบุญกรี
เป็นมือที่สองของของงานบุญปากแซงครับ งานบุญวัดปากแซง
กระเป๋าไปข้างหน้านาอย่าไว้ข้างหลังเลย
มือนี้เป็นวันเสาร์ครับเป็นวันเสาร์ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักครับ
กระเป๋าของรักษาเอาไว้ข้างหน้า
ค่อนข้างที่จะคึกคัก
มันเป็นไม่ได้
ครับ
อย่าไว้ข้างหน้าหลัง
พี่น้องญาติโยมมันก็เดินทางมาครับ
พอคนห้ามมาหลายหมอหลายบอลแต่คนห้ามบ่คือกันเนี่ย
เดินทางมาร่วมงานครับมาร่วมงานกันครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับสำหรับจุดนี้เป็นจุดที่เพิ่นแลกธูป
เอออยากเขาจีบกระเป๋าน่ะผู้หวังดีนะ โดยเฉพาะย่อพ่อย่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ตาบ่ไหวหน่อย
แลกเทียนครับ ดอกไม้ครับดอกไม้ไปบูชาครับ
ตัวขึ้นหน่อยขึ้นลงแล้วยางคนหลายยางเอกันมาอยากคนจีบกระเป๋าโอ้ยกระเป๋ากูใส่เข้ามาหาเอง
นี่ครับ
มันกับบดีบนสบายเพราะยางไปยางมากคนหลาย
นี่ครับก็สำหรับแขกครับแขกหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าญาติโยมเพิ่นเดินทางมาครับ
เออบางคนก็ อ่าเป็นคนที่บดีเมื่อว่า
ก็เดินทางเข้ามาเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ
เป็นคนอาจจ้องจะลักขโมยอาจจะกีกระเป๋าอาจต้องงานเพราะฉะนั้นก็เรื่องเรื่องแม้ก็ดีในมันใกล้อธิษฐานแล้วเราว่างเราไปข้างบน
นี่ครับก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นแนวนี้ครับ ก็เข้ามาเป็นชุดเป็นชุดครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมาแลกแบบนี้ครับ
จะทุกใจจะหยอดที่ตู้ใส่กระหยอดต้องแม่ก็ดีตู้รับบริจาคพระนา
แลกเป็นคูปองครับ แลกเป็นคูปองครับแลกเป็นคูปองแล้วเพิ่นก็จะไปแลกเป็นดอกไม้ธูปเทียนครับ
หรือว่าตู้บริจาคก็แล้วแต่
นี่ครับ
บอกลูกหลานแนะนำเอ้ยมาพาลูกพาหลานมา
นี่ครับเพิ่นก็จะมาแลกแบบนี้ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมาแลกเป็น
ทำบุญมาศึกษานอกสถานที่มาหล่อจิตใจให้เป็นคนหูผู้ดีภายในมากดี
นี่ครับเพิ่นก็จะมาแลกดอกไม้ธูปเทียนครับ นี่ครับบางคนเพิ่นบ่คันเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเป็นอยู่ก็พ่อกับแม่ผู้เอาใจใส่เลย
เพิ่นบ่คันเข้าใจเพิ่นก็ถามครับ
ลูกหลานเป็นคนดีเลยเป็นอยู่กับผู้ให้กำเนิด
ถามนี่ครับนี่ครับเพิ่นก็จะได้ เพิ่นก็จะได้คูปองมาแบบนี้ครับมาแลกครับ
แล้วก็ผู้เอาใจใส่ ในการให้เขาเกิดก็แล้วก็ต้องดูแลเขา
มาแลก เป็นดอกไม้ครับเป็นดอกไม้เป็นธูปเป็นเทียนครับ
ในส่วนนี้มันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคนดีในสังคมต่อไปเลย
นี่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศหน้างานบุญวัดปากแซงครับ
อ่าใกล้ๆแต่ว่าของใกล้ๆก็ถือว่าหลาย
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ
ใกล้ๆนี่
นี่ครับก็สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เพิ่นบูชาเหรียญครับ
อ่ากำลังทยอยมาก
นี่ครับก็จะเป็นเหรียญ
อ่าน้อยบ้างมากมากแล้วแต่โอกาส
เป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ
อ่าญาติโยมกับผ้าลูกผ้าหลานมาโอ้ย
เหรียญพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี่ครับเพิ่นก็มาบูชาเอาครับมาบูชาเอาเหรียญ
หลายอำเภอหลายหมู่บ้าน ต่างคนต่างใจจดจ่ออยู่จุดเดียวคือมาไหว้ขอพร อ่า
นี่ครับก็สำหรับจุดนี้ครับจุดนี้เพิ่นก็จะมาปิดทองครับ
นมัสการพระเจ้าตื่อวัดพระตูบ้านปากแซง
มาปิดทองพระครับนี่ครับ
อ่า ของทุกปีนะ เออแต่ละปีบางคนก็มาหลายครั้งเมื่อนี้เออพระอาจารย์โบเยวันเสาร์พระอาจารย์โบเย
นี่ครับก็สำหรับจุดนี้เพิ่นก็จะมาทำบุญครับ มาทำบุญ
เมื่อสุดท้าย
มาทำบุญ
ถามว่าอยากเริ่มกับถือว่าหลอดกิจกรรมนี่หลายในสุดท้าย
แล้วก็ จุดนี้เพิ่นก็จะตักบาตรครับเป็นการตักบาตรร้อยแปดครับ
อย่าไม่ยกอย่ามาเป็นทุกข์ใจ
ตักบาตรร้อยแปดนี่ครับ
เอออย่าไม่อย่ามาเอาไฟผูกแขนเขาเรียกนี่ไฟผูกแขน
นี่ครับเพิ่นก็จะพากันมาตักบาตรแบบนี้ครับ
เอออย่ารับตัวละต้องไม่ทำอะไรหยอดทำได้ก็หยอดแล้วแต่เอาสบายใจเลย
ตักบาตรปอกแป๊กปอกแป๊กครับ
ศรัทธามันเกิดทำไรดิก็ต้องละเลใจเราหยอดไป
นี่ครับผมก็จะพายางเบิงยางส้มไปเรื่อยๆครับนี่ครับ
เอ่อทำบุญได้บุญมันว่า
นี่ครับเพิ่นก็จะมาใส่บาตรแนวนี้ครับตักบาตรร้อยแปดครับ
เออบุญ บุญอะไรบุญน่ะ บุญในสัมผัสไหนบอมันว่าเป็นตัวเองบุญว่าอะไร
นี่ครับ นี่ครับก็เป็นความศรัทธาครับเป็นความศรัทธาของผู้ของคนครับ
ว่าบุญไม่บุญก็ต้องได้บุญหรอกก็บุญไม่ต้องได้บุญ
นี่ครับเพิ่นก็จะ
เออ ความศรัทธาว่าความเชื่อว่าเชื่อได้บุญต้องได้บุญ
มารวมไม้รวมมือกันมารวมไม้รวมมือกันตักบาตรแบบนี้ครับพี่น้อง
อย่าไม่ยังมากต้องมาว่างที่มองนั่งให้ลูกไปล้างอะไร
นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เพิ่นเสียงเซียมซี่ครับเสียงเซียมซี่
อ่าหยอดพ่อแม่หยอดพ่อหลายคน
นี่ครับก็สำหรับผู้ที่เพิ่นจะเข้ามาไหว้ครับมาไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ มาไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเพิ่นก็จะ
อ่าพ่อแม่มา
ย่างเข้ามาครับย่างเข้ามา
อ่าตัวอยู่อยู่ให้ทยอยไปครูบาอาจารย์เวลาฉันเพศฉันเพศตัวอยู่อยู่กันไป
อันนี้เป็นพระอุโบสถครับข้างในก็จะเป็นพระอุโบสถครับ ก็สำหรับผู้คนกันหลายอีหลีครับพี่น้องนี่ครับ
จะไปฉันเพศอะไร
นี่ครับ
กันไปทั้งเพื่อการบริการโยมคนนี้
นี่ครับก็สำหรับข้างในพระอุโบสถครับสำหรับข้างในพระอุโบสถก็เป็นพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ นี่ครับที่ผู้คนจากฝั่งไทยจากฝั่งลาวครับเพิ่นก็นับถือครับเพิ่นก็หลั่งไหลกันมาร่วมงานครับ มาร่วมงานงานบุญประจำปีปากแซงครับเพื่อมากราบมาไหว้มาสักการะ องค์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับพี่น้องนี่ครับก็องค์ข้างหน้านี่ครับองค์นี่ครับ องค์ข้างหน้าองค์ที่อยู่ในพระอุโบสถนี่ครับนี่ครับ กพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับคู่บ้านคู่เมืองเฮาครับ คู่บ้านคู่เมืองทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็ให้ความเคารพนับถือครับ มากราบไหว้บูชาครับนี่ครับเพื่อเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ ทั้งคนเฒ่าคนแก่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะหลั่งไหลกันมาครับเพื่อกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ เพื่ออนาคตที่ดีครับ นี่ครับเพิ่นก็มากราบมาไหว้มาขอพรครับ นี่ครับ นี่ครับกาพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศครับ กาปรารถนาเอาครับปรารถนาเอาตั้งใจเอาครับตั้งใจขอเอาครับตั้งใจปรารถนากะความสำเร็จกะจะได้มาครับพี่น้องเป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อไผมั่นครับเป็นความเชื่อไผมั่นกะว่ากันบ่ได้ครับพี่น้องกะไผก็มีความเชื่อครับต่างคนต่างเชื่อครับ เชื่อว่ามีโอกาสใดกะกะเฮ็ดกะทำครับทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีความตั้งอกตั้งใจครับมีความตั้งอกตั้งใจก็จะได้ครับก็จะได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาข้างนอกครับออกมาข้างนอก ข้างนอกพระอุโบสถครับนี่ครับคือเป็นบรรยากาศข้างนอกครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศข้างนอก ในงานเพิ่นครับว่าเป็นอย่างไรครับ นี่ครับก็สำหรับบรรยากาศครับบรรยากาศในนอก นอกพระอุโบสถในนอกวัดครับเพิ่นทำบุญแล้วเพิ่นก็ออกมาครับบางคนก็เพิ่งจะเข้าไปก็มีครับพี่น้อง นี่ครับกับบรรยากาศในงานทั่วไปครับก็ก็จะเป็นงานทั่วไปครับก็มีพวกเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าพวกอาหารครับของอยู่ของกินครับก็บ่มีหยังที่แปลกแปลกจากนี้ครับแปลกจากงานทั่วไปครับ นี่ครับ